มาออกแล้ว ขณะนี้คลาสสิกเป็นตัวนำเอ็กซ์โปเป็นตัวที่2แฮปปี้โบที่3ถัดไปเป็น ชัยชนะนายดาบและโรมลัน ไปสี่ขณะนี้คลาสสิกยังเป็นตัวนำเอ็กซ์โปเป็นตัวที่2แฮปปี้โบที่3ถัดไปเป็นชัยชนะ นายดาบและโรมลันคงไป3คลาสสิกยังเป็นตัวนำเอ็กซ์โปเป็นตัวที่2แฮปปี้โบที่3ถัดไปเป็นชัยชนะนายดาบและโรมลันคงไปสิบอกทางตรงขนาดนี้คลาสสิกยังเป็นตัวนำเอ็กซ์โปเป็นตัวที่2ชัยชนะที่3ขณะนี้ คลาสสิกยังเป็นตัวนำเอ็กซ์โปเป็นตัวที่2ชัยชนะเป็นตัวที่3ที่8คลาสสิกหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 7.74 วินาที เอ็กซ์โฟหมายเลข1ชนะที่2เวลาวิ่ง1นาที 8.14 วินาที